สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับผมไม่ได้เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft 1.19.3 กันนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปขุดแร่กันนะครับนี่ผมก็เตรียมของอะไรมาก็ไม่ได้เยอะมากมายเพราะว่าผมแค่กะจะไป ลองสำรวจดูสำรวจเส้นทางนะครับเพราะว่าเหมืองเก่าเราเนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อยเข้าท่าละนะเหมืองเก่าเราเนี่ยมันจะตันแล้วนะ แบบว่าของไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนไปด้วยครับนี่นะครับนะผมไม่ได้ตั้งชื่อให้มันด้วยสิ มานี่ผมจะเอาหมาไปด้วยนะครับมาสิมาไหม เดี๋ยวลองวิ่งออกมาก่อนแล้วกันดูดิมาไหมเฮ้ยโอ้โหมาแล้วนะครับนี่ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับซึ่งเหมืองที่เราจะไปกันนี้นะครับก็จะเป็นเหมืองที่ว่าผมไปค้นพบมาตอนที่ว่าผมเดินสำรวจเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่ว่า เป็นเหมืองแบบว่าลึกๆอ่ะ <laughs> เป็นเหมืองแบบเหมือนโลกแตกอ่ะเป็นเหมืองแบบโลกแตกอ่ะ แบบว่าเป็นเหมืองที่ลึกแบบลึกๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปในไบโอมของไบโอมป่าสนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ นี่นะครับเราก็มาถึงเส้นทางอารยธรรมของเราแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นทางลงมาอีกทางหนึ่งนะครับนี่ปึ๊บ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 อย่างนี้ก็ลงมาได้เช่นกันนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเนาะ ปื๊ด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 มาอย่างนี้เวลาโหลดไบโอมใหม่ๆมันจะแหลกค่อนข้างแหลกนิดนึงนะครับมันก็ไม่นิดนึงอ่ะมันก็แหลกมากๆเลยแหละนะครับไปครับไปครับเราก็โอ๊ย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 ปีนยากจังวะ จะปีนทีไรมันก็ปีนยากเหมือนเดิมนะครับแต่เวลาลงนี่คือลงพรวดลงมาเลยนะครับ เอ้ยทางนี้ดิทางนี้ทางนี้ นี่ครับนี่ก็เป็นขั้นบันไดพอดีเลยนะครับเดินขึ้นไปเลยปึ๊ดปึ๊ดอย่างนี้ บอกเลยอะไรนะเดินตอนกลางคืนนี่โคตรน่ากลัวเลยนะครับ <laughs> บอกเลยอย่าหามาเดินเป็นอันขาดนะครับมันอันตรายมากนะมันเป็นพวกซอมบี้มันจ้องจะกระทืบผมได้ตลอดเวลาเลยเฮ้ย เสียงแมงมุมนะผู้ชม นี่มันมีเหมืองตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหมืองนี้นะที่เราจะสำรวจกันนะครับเป็นอีกเหมืองหนึ่งนะซึ่งเป็นเหมืองที่ว่าผมได้ทำทางลงเอาไว้แล้วและดูคิดว่ามันน่าจะมีทรัพยากรนี้มากกว่านะครับอย่างเหมืองประเภทเนี้ยที่ผมเจอมาเมื่อกี้มันเป็นเลวีนนะครับ ซึ่งเหมืองที่ผมจะอะไรนะจะพาไปเนี่ย มันเป็นเหมืองที่พิเศษกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเลยแล้วกันเฮ้ยนี่ต้นโอ้ มีต้นอย่างนี้ด้านล่างต้องเป็นถ้ำแน่ๆก็คือน่าจะเป็นถ้ำเลวีนอันเดิมนะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่สนใจนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือลาวาที่เราเดินผ่านกันมานะครับก็สามารถเอามาทำแบบว่าเป็นพวกแบบ obsidian ได้วันนี้แต่เราต้องหาเพชรก่อนเพื่อเอามาขุดนะครับ โอ้ยอันนี้ยังไม่ถึงมั้งเนี่ย ยังไม่ใช่นะครับ เราต้องเตรียมของมาดีพอสมควรนะครับเพราะแบบว่ามันจะได้ไม่เดินกลับหลายรอบเนาะ อันนี้อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรอ๋อมันเป็นแม่น้ำ โอ้เดี๋ยวอะไรตรงนั้นวะน่ะ ไม่รู้ธนูเหรอหรืออะไรโอเคช่างมันนะครับไปเราไปกันดีกว่าเอ้ยผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม นี่มา อุ้ยว้าวว้าวว้าว creeper creepers oh man เอ้ยนี่ฟันแม่งเลย เอ้ยเอ้ยโอ้โหหมามันพุ่งมา นี่อุ้ยโอ้ทาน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 อุ้ยโอ้โห วันนี้มีโชคมีลาภนะครับวันนี้ ขุดอะไรนะมันระเบิดให้แล้วเราก็เจอถ่านเลยนะครับแม่ ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆนะครับเดี๋ยวผมขอขุดถ่านตัวนี้สักแป๊บนึงแล้วกันนะครับ อู้ถ่านเยอะแต่เว้ย <laughs> โอเค ก็ขุดเรียบร้อยแล้วละกันนะครับไปเราไปกันดีกว่านะครับ นี่อันนี้ก็เป็นอีกเหมืองหนึ่งนะครับก็ ไม่ได้น่าสนใจอะไรเท่าไหร่นะครับเหมืองนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอกินขนมปังก่อนละกันไบโอมนี่เดินผ่านทีไรก็โคตรจะแหลกเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะ แต่ว่ามันอาจจะด้วยจากที่ว่าสเปคคอมของผมมันยังน้อยเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็นั่นแหละครับยูทูบเบอร์ไม่สิเขาเรียกว่ายังไงนะการทำ YouTube ช่วงแรกๆมันก็จะแบบว่า มีทรัพยากรที่ไม่ค่อยพอเนาะอาจจะยังแบบว่าเล่นได้เท่าที่มีนะครับแต่ว่าก็อาจจะพยายามตัดบางส่วนที่แบบว่าไม่ให้ผู้ชมรำคาญเกินละกันนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะเอ้ยอะไรอะซอมบี้เหรอ เฮ้ย creeper โอ้นี่ไงว่าแล้วว่าไอ้ตัวเขียวๆไอ้เมื่อวานนั้นคืออะไรนะครับ ไอ้ที่ผมเอ้ย เอ้ย ระเบิดสิระเบิดสิเอ้ยอม มา creeper ไอ้ creeper ไอ้ creeper ระเบิดขวด มา เอ้ย อุ้ยโอ้โหอ๋อลืมไปมาระเบิดในน้ำโอเคเขายังชั่วหน่อยครับท่านผู้ชมโอ้ยนึกว่าหมาผมจะตายละ <laughs> เดี๋ยวให้หมามัน warp ขึ้นมาเองแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวผมขอปีนก่อนโอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยจะเดินถึงถ้ำไหมเนี่ยวันเนี้ยจะถึงถ้ำไหมเนี่ยชาติเนี้ยโอ้ยนี่โอ้มีเพื่อนมันด้วยนะครับนี่ฮัลโหลนี่ ทำความรู้จักกับเพื่อนมันไปละ <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับนี่เราก็ เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมก็ปักท็อตเอาไว้ไกลเหมือนกันมันก็เป็นทางผ่านที่จะไปหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะครับซึ่ง ที่จริงผมชอบถนัดเรียกว่า NPC เนาะถ้าเป็นผู้เล่นเก่าจะเรียก NPC นะครับงั้นผมขอเรียก มันก็สลับกันอะระหว่าง NPC กับ อย่างก็ วิลเลจเจอร์อย่างเงี้ยมันก็ เหมือนกันนั่นแหละ เอาละครับท่านผู้ชมครับน่าจะใกล้ๆแถวนี้แหละนะครับนะใช่ปะใช่ปะแถวนี้ปะ ขอให้มันใช่สักทีเถอะขอให้มาถึงสักทีเถอะ แล้วถ้าเรามาตามท็อตมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงทางกว้างๆอย่างนี้ ใช่เลยเนี่ยอย่างเงี้ยใช่เปล่า นี่ โอ้โห ถ้ำบันลือโลก โอ้โห โอ้โหถ้ำบันลือโลกปะโถโหนี่นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันมีหินตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือผมทำทางลงเอาไว้แล้วนะครับ นี่แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วเราจะลงไปยังไงเราจะลงไปด้วยน้ำนี่นะครับเป็นน้ำตกเราเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ผมไม่ได้มี Optifine ด้วยดิเนี่ยครับมันจะมีไอ้นี่ด้วยผม Abandoned Mineshaft แล้วก็มีไอ้นี้ด้วยนะครับโอ้โหคือแบบ คือมันเยอะมันเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวผมขอขุดถ่านก่อนละกันนี่เรามันแบบโอ้เรามันคนแบบว่าคนชอบถ่านนะ โอ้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 ตกใจนึกว่าหมาจะตายโหงซะละ โอเคโอเคเดี๋ยวขอขุดถ่านอย่างนี้ก่อนแล้วกันโอ้ยโอเคครับโอ้ยยังมีก้อนหนึ่งอีกโอ้มันซ่อนมันมีแอบซ่อนเร้น อันนี้ก็ถ่านปล่อยมันไปก่อนแล้วกันหู นี่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ มีลาวาอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วผมจะลงยังไงวะเนี่ยผมกลัวหมาผมจะร่วงไปมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอลงมาอย่างนี้กันละที่จริงผมต้องลงมาตามน้ำนะ ไม่ใช่ลงมาอย่างนี้นะเดี๋ยวนะเอาลงแบบดีๆไปหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วน้องหมาผมมันเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันร้องอย่างนี้มันร้องเองเองไงไม่รู้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเอ้ยวางสิ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆลัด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 ตึ๊ดทุยลัดลัดลงไปแล้วกัน นี่ตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยไม่ใช่ดิต้องอย่างนี้ อ้าวมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อมันมีนี่ด้วย นี่นะครับอ๋อชิบหายละ เดี๋ยวผมขอลงไปดีๆก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ย ผมกลัวน้องหมาผมจะตกไปแล้วเดี๋ยวขอขุดตรงนี้ก่อนนะนี่ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด โอเคครับ จุ๊บ นี่นะครับเป็นทางอารยธรรมหรือเป็นทางที่แบบ โอ้นี่เคลียร์เนี่ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย มันลงมาถึง deepslate เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอ้าวลงไปละไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเราจะมา เจ้าหมา แตกไปแล้ว เศร้าอ่ะ มันอยู่กับเราได้ไม่แค่ไม่กี่ตอนเองมันก็ตายซะแล้ว เดี๋ยวมันตายยังไงวะ เดี๋ยว โอ้ no 10 อันดับฉากตายในอนิเมะ ชีวิตเรายังต้องไปต่อนะครับมาโอ้ยทำไมลูกหมาผมโอ้ยเศร้าว่ะเฮ้ยอันนี้เหล็ก เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมเฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมเฮ้ยจากไหนวะ อุ้ย โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับไปไป โอ้ยแหลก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 จะกระซิบทำไมเนี่ยไบโอมันกำลัง generate ใหม่นะครับมันก็จะแหลกๆนิดนึง ไปเดี๋ยวเราลองสำรวจดีกว่า โอ้ย มันเป็นห้องอะไรเนี่ย โอ้ ผู้ชมครับมันแบบ มันลึกลับมาก มันลึกลับจริงๆ เฮ้ยเอ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็กขอขุดสักอันละกัน ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค ปักท้อไปก่อน ได้ให้รู้ว่าสำรวจมาแล้ว ลองไปทางนี้ดูว่าเฮ้ยเสียงแมงมุมมันเยอะมากอะ มาจากด้านซ้ายนี่เปล่าวะ เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันโดนปิดวะไหนลองเปิดดูดิตึ๊บ ไอผมก็ลืมเอาอันนี้มาด้วยนะเนี่ยอะไรนะขวานมาเนี่ย ลืมคิดเลยดีนะที่ผมไม่ได้เปิด ambience มันเอาไว้นะครับถ้าผมเปิด ambience ไว้นี่มันจะมีเสียงอันนี้แน่ๆเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ฮะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว ผมขอปักทอชก่อนละกันสำรวจถ้ำคนเดียวนี่มันน่ากลัวจริงๆนะ คือถ้ามันมีอะไรทำให้ผมตกใจตอนนี้ได้คือผมกรี๊ดแล้วอ่ะ นะอุ้ย จืดจืด จืดมา โอ้ ท่านผู้ชม นี่ ถือเป็นการแบบว่าสำรวจถ้ำแบบ โอ้ มันเป็นถ้ำที่แบบว่าใหญ่มากๆอ่ะ <laughs> ใหญ่มากๆ จึ๊บ โอ้โห นี่อุ้ยเล็ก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  มา ขุดสักหน่อยนะครับนี่เพื่อแบบว่า จะได้แบบว่าไม่เป็นแบบ <laughs> ที่รบกวนตารบกวนใจ เฮ้ยมันเหมือนมีทางไปต่อเลยท่านผู้ชม จังหวะนี้นะถ้าผมหลงนะคือผมจะขุดขึ้นอย่างเดียวแล้วผมไม่สนใจอะไรละ ผมจะขุดขึ้นอย่างเดียวละ อ๋อโอเคตันละเอ้ยโอเคไม่มีอะไรไปตันละครับโอ๊ย นี่ ไปเลย โอเคครับอันนี้ก็ด้วยอันหนึ่งอุ้ยถ่านเยอะจริงๆเว้ยถ้าเรามีเหล็กอะไรพวกนี้หรือแร่พวกนี้เยอะๆนะเราจะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับซึ่ง ก็รวมไปถึงแบบว่าทำที่ขุดเหล็กชุดเกราะอะไรพวกนี้ซึ่งเราก็มีเรียบร้อยหมดละ ซึ่ง สิ่งเราต้องการหาต่อไปก็คือพวกเพชรเนาะ อาจจะเอาเพชรมาทำเป็นที่ขุดก่อนแล้วก็อาจจะเอาไว้แค่นั้นก่อนนะครับถ้าเจอเพชรเสริมในนั้นเสริมอีกนะครับ เราก็อาจจะเอาแบบว่ามา enchant อะไรพวกนี้ด้วยมาหาสมุดพวกแบบทำ mending อะไรพวกนี้นะครับถ้าได้นะถ้าได้นะในอนาคตนะแต่ว่าตอนนี้ก็โอ้ยตกใจหมดทำไปก่อนละกันตอนนี้ โอ้ยพังซะละ โอเคไม่เป็นไรอ่ะเอาไว้ก่อนละกันไอ้พวกถ่านพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นด้วยดีกว่าจะได้แบบไม่เสียเวลามากเกินไปนี่ด้านล่างก็มีนะครับ มันเยอะมันเยอะมากอะเหมืองเนี่ยมันแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> นี่ก็ยังมีชั้นบนอีกนะเนี่ยเดี๋ยวนะผมขอลองสำรวจดูก่อน โอ้โหมันมีชั้นบนชั้นล่างอุ้ย อ่ะ เนี่ย เฮ้ย มันจะมีชั้นเหนือบน มันจะมีชั้นบนไปอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยมันเป็นถ้ำยังไงวะเนี่ย มันเหมือนมัน เป็นถ้ำที่เหมือนมึงไม่อยากเกิดมาเป็นถ้ำอ่ะโอ้ยท่านผู้ชม โอ้โห เหมืองมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย มันแบบว่าการสำรวจคนเดียวนี่คือแบบเป็นอะไรที่แบบ อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้โอ้โหยังมีทางไปต่ออีก เฮ้ยเสียงซอมบี้อ้าว เอ้า มันก็โหตรงนี้นี่หว่าก็โถเอ้ยนึกว่ามันจะน่ากลัวตรงไหนโอเคเดี๋ยวผมขอกินไอ้นี่ก่อนแล้วกัน อ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยมีถ่านด้วย เดี๋ยวผมจะสำรวจยังไงดีเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ข้ามมานี่ เนี่ยเสียงซอมบี้มัน แบบโอ้โหมันทำให้เราหลอนนะเนี่ย เสียงซอมบี้มันทำให้เราหลอนนะเนี่ยจึ๊บข้ามมานี่อุ้ยโอ้โหท่านผู้ชมนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอปักก่อนนี่ เอ้า
Oh, hell no!
อุ้ย อุ้ยโอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย อุ้ยโอ้โห อุ้ย โหมันจังหวะมันโคตรน่ากลัวท่านผู้ชมเดี๋ยวโอ้โห จังหวะมันน่ากลัวมากเลยท่านผู้ชม ผมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ผมว่าอยากเล่น Minecraft แล้วอ่ะ มันน่ากลัวมากอ่ะ เป็นอะไรวะเนี่ยมันเป็นไบโอมอะไรก็ไม่รู้ของมันอุ้ยเสียงแมงมุมจากไหน จากไหนอีกวะเริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้วผมเริ่มแบบเริ่มประสาทจะแดกละ เริ่มหลอนละคือแบบ เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะมันบ่แมนอ่ะมันบ่แมนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวอุ้ย มันเหมือนเสียงแมงมุมมันร่วงลงมาเลยไงไม่รู้เดี๋ยว ขอขุดก่อน โอ้อุ้ยอะไรมาติดหัววักหนาว่าโอ้โหมันขุดลงไปด้านล่างเหรอเนี่ย เวรกรรม อ่ะ โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรดำๆตรงนั้นไหมเฮ้ยอ๋อซอมบี้นี่หว่าโถ่ยนึกว่ามีอะไรนี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่เป็นทางกลับเรานี่หว่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว เฮ้ยผมรู้แล้วผมจะทำไงกับมันดี นี่ดูนะดูนะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ อ้าว มันชักจะเกรียนผมไปละมันชักจะเกรียนผมเกินไปละเดี๋ยวผมขอตรงนี้ก่อนละกันจึ๊บจึ๊บ เฮ้ยมานี่มานี่มานี่มามานี่มานี่ผมต่อให้ท้ายมันมาเลยนะเนี่ยมานี่มานี่ มา มาอ้าว โอ้ ท่านผู้ชม เมืองคือลึกมาก โอ้ตายหาตายโหง ตายหาตายโหงละ ตรงนี้ก็มีน้ำด้านล่าง ชึบปึ๊บ โอเคมาเดี๋ยวเราขึ้นทางนี้ก่อนดีกว่าเราสำรวจให้แบบว่าแถวๆนี้ให้ครบๆเลยดีกว่าจุงแมบ ปึ๊ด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 เฮ้ยอะไรอ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ทางมันแบบเฮ้ยมันทางมันสมบูรณ์มากเลยนะเนี่ย แล้วเสียงแมงมุมมันมาจากไหนวะ ฮะ ฮะฮะ นี่ปะเนี่ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมานี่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 มา โอ้แมงมุมพิษทั้งนั้นเลย มา อุ้ยชิบหายละชิบหายละชิบหายละ อุ้ยชุบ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  โอเค โอเคโอเคโอเคโอ้โหเกือบไปละผมเกือบไปละ ผมเกือบไปละโอ้โห เขายังชั่วหน่อย ดีนะผมแบบว่ายังพอแบบโดดได้อยู่ไม่งั้นเนี่ยผมแตกเรียบร้อยละ เออนะครับ แสดงว่าอันนี้น่ากลัวมากๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยไม่ยุ่ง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 ไม่ขอยุ่งไม่ขอยุ่งโอ้โห นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยตกใจหมดไอเวน ตกใจหมดตกใจหมดตกใจเบิดตกใจเบื่อ <laughs> ตกใจเบิดตกใจเบื่อ โอ้ยไอตรงถ้ำแมงมุมนี่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวเอาไงกับแม่งดีวะ ผมว่านะท่านผู้ชม ผมว่าเราต้องไปสำรวจด้านล่างแล้วว่ะมันไม่ได้การแล้วว่ะ เนี่ยโอเคปะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปเลยแล้วครับนะไปเราไปสำรวจถ้ำด้านล่างกันดีกว่า อุ้ยตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย ตกใจท่านผู้ชม <laughs> ถ้ำมันลึกลับมากเฮ้ยอะไรอ่ะ ของนี้มันต้องสำรวจหน่อย นะ โอ้มันมี อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะจึ๊บจึ๊บนี่ เฮ้ยโอ้มีทางลงไปอีก ขอสำรวจตรงนี้ให้ตันก่อน ดูซิว่ามันมีอะไรมีทอง มีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่ มีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่มา เรามาขุดกันเลยดีกว่าคือการสำรวจถ้ำเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากนะท่านผู้ชมนะมันอาจจะดูน่าเบื่อนะเวลาเราขุดแร่แต่มันจะมีเหตุการณ์ตื่นเต้นแน่ๆถ้าเราเจอแบบพวก monster อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เราแบบโอ้โหมันกระชุ่มกระชวยอ่ะเหมือนแบบเหมือนกิน M150 เกินไปแล้ว2 ขวดอ่ะ <laughs> โอเคครับเหมือนทางนี้เราจะตันแล้วนะไปเดี๋ยวเราไอ้ด้านบนนี้เราไม่ต้องสำรวจแล้วกันเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราต้องการลงไปด้านล่างให้มันลึกๆเราต้องการสำรวจความลึกข้างล่างนะครับโอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยชอบเลยเนี่ยอย่างเงี้ยชอบเลย มาตึ๊บอย่างนี้ อุ้ย อุ้ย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 อย่างนี้ก่อนมา จึ๊บจึ๊บโอเค อย่างนี้แล้วก็ ลงไงดีวะนี่ โอเค นี่อู้ เฮ้ยหวังว่าจะไม่เจอไอตัวนั้นนะ Warden อ่ะ <laughs> ผมเจอตัว Warden นี่ผมกรี๊ดเลยนะเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยนะไอตัวนั้นอ่ะผมเคย ไปกวนตีนมันด้วยนะครับแล้วผมกับเพื่อนผมไปกวนตีนไอ้ Warden อ่ะแล้วมันมาไล่ฆ่าแต่ละคนอ่ะโคตรน่ากลัวเลยเว้ยขี้แทบเล็ดอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ย โหถือว่าเป็นเหมืองที่แบบ มันสุดอลังการอ่ะ มันมีความแบบมันสมจริงสมจังมันจะเอาจริงไปเอาจังไปไหนวะเหมืองในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยคือเหมืองเวอร์ชันล่าสุดนี่คือทำเอาแหลกเลยนะเนี่ย เนี่ยเมื่อสมัยก่อนนี่มันยังไม่แหลกอ่ะโอ้โห ท่านผู้ชม ผมยังพูดเป็นแบบเลยว่าผมไม่ชอบไอตัว Warden มาก โอ้ยมันเป็นตอนที่น่ากลัว โอ้ใจผมแป้วแล้วอ่ะผมจะเล่นต่อเลยไหมเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ โอ้ย โอ้โห ไม่น่ากลัวมันไม่อยากอ่ะไม่อยากลงไปทางเนี้ยเอาทางนี้ยังดีกว่าอีก นะผมขอแบบ ผมขอละเอานะผมไหว้เจ้าที่ละโอ้ยไอ้ห่าเอ้ย หนีมันไม่พ้นจริงๆอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมขอเวลาบ้างนะ โอ้ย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 ผมจะไม่ทางลึกๆแน่ไอ้ดำๆเนี่ยผมไม่เอาไปแน่ๆผมไม่เอาแน่ๆผมกลัวมากๆผมกลัวตอนนี้ผมกลัวสุดขีดละมา เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่มันเป็นบ่อลาวา คือเราต้องไปสำรวจไอ้พวกไอ้ตรงในไอ้เขียวๆไอ้ Warden นี่จริงๆหรอเฮ้ยไม่เอาได้ไหมอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไอ้บล็อกนั้นไหมเนี่ย หุ้ยชิบหายแล้วผมขอไม่ยุ่งดีกว่าผมไม่เอาดีกว่าผมไม่เอาดีกว่า ผมแค่แบบว่ามาสำรวจแบบว่าพอคร่าวๆก่อนนะครับใน part เนี้ยผมไม่ได้แบบอุ้ยแมงมุมจากไหนวะ ผมมาสำรวจแบบคร่าวๆอ่ะท่านผู้ชมผมไม่ได้แบบเอาจริงเอาจังอะไรมากไงใน EP เนี้ยเฮ้ยเจอ redstone นี่ redstone เอาสักหน่อยวะ แหม เผื่อแบบว่าเอาไปทำ power rail ไง จะได้แบบว่าเดินทางเร็วๆหน่อย โอ้ EP นี้มันจะเจอเพชรไหมเนี่ย อุ้ยไอ้น้องเขียวไอ้หำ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 ไอ้บักหำไอ้หำเทียมหำเทียมว้าว โอ้แต่จะว่าไป deepslate นี่ก็เป็นหินที่แข็งเหมือนกันนะเนี่ยแถวนี้ยังดูน่าสำรวจกว่าอีกเฮ้ย เหล็ก เจอเหล็กด้วย แมงมุมเอ้แมงมุมมันมาจากไหนเยอะแยะวะ มันน่าจะมาจากไอ้ spawn นั้นแน่ๆ ผมเริ่มหลอนละผมเริ่มหลอนละ เหมืองมันน่ากลัวมากอะท่านผู้ชมแบบมันพร้อมที่จะเล่นผมได้ตลอดเวลาเลยนะอุ้ยไอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันว่าแล้วกูว่าแล้วมา มาโอ้ยนอ นวลเอ้ยน้องเขียวน้องเขียว ก็มาเถอะครับนะน้องเขียวเนี่ยผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ยังดีกว่าแบบว่ามาแล้วก็แบบว่าไม่ได้ทันตั้งตัวแต่ถ้ามาอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นี่ มา ระเบิดสักทีสิเฮ้ยแม่งไม่ระเบิดก็ต้องฆ่ามันให้ตายแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ถ้ำบันลือโลก โอ้ยตายแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันคุมถิ่นอ่ะท่านผู้ชมมันมีเจ้าถิ่นอ่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ผมควรจะทำยังไงกับมันดีอะเนี่ยโอ้ยตายตายตายแล้วกู โอ้โหขอไปเหยียบหน่อยได้ไหมครับโอ้โหนี่ไง มันมีความที่จะแบบ เสียงประสาทอะ ไม่เอาอะ ไม่เอาอะเดี๋ยวไว้ก่อนละกันผมแบบว่ามาลองสำรวจแบบคร่าวๆอะ นี่ขนาดคร่าวๆยังเจอขนาดเนี้ยถ้าผมเอาจริงจังจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ยตายหาละ มาไอ้เจ้าซอมบี้มา ผมก็นึกว่ามันตายแล้วนะเนี่ยมาหรือตัวใหม่ก็ไม่รู้ปึ๊บ โอ้โหถ้ำแม่ง นรกแตก ถ้ำมันนรกมากอะผมแบบโอ้ยเสียงซอมบี้จากไหนอีกวะ ซอมบี้จากไหนอะ ซอมบี้จากไหนอีกอะฮะ หลอนหลอนหลอนโอ้ยถ้ำมันแบบ ถ้ำมันนรกอะ ถ้ำแบบมันไม่มันแบบมันเหมาะกับการสำรวจจริงๆเหรอแม่งโคตรเหมือน Made in Abyss เลยอะ <laughs> มันน่ากลัวมากเลยยิ่งลึกยิ่งน่ากลัวมันยิ่งแบบเหมือนเรายิ่งขึ้นมายากอะมันแบบว่ายิ่งลึกลงไปเราจะยิ่งกลับขึ้นมาได้ยากมากขึ้นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันโคตร Made in Abyss อะ โอเคก็ถือว่าแบบว่า ก็มาปักท็อตเอาไว้อะแบบว่าให้รู้ทางว่าแบบว่าเอ้ยกูมาสำรวจแล้วนะอย่างน้อยก็ถือว่าทำให้การสำรวจรอบต่อไปเนี่ยมันได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าพอเราปักท็อตเนี่ยความสว่างในอัปเดตใหม่เนี่ยครับมันจะปรับแล้วให้มันแบบว่า monster เนี่ยเกิดยากขึ้นเราเลยไม่จำเป็นต้องปักท็อตหลายหลายอันนะครับซึ่ง <laughs> นี่ขนาดไม่ปักหลายอันนะเนี่ยคือมันติดจากการเล่นเวอร์ชันเก่าๆมาครับที่แบบว่าเราต้องปักท็อตเยอะๆ monster จะได้ไม่เกิดแต่รู้สึกเวอร์ชันอัปเดตใหม่นี่รู้สึกว่าปักท็อตไม่กี่ดวงนี่มันก็ monster ก็ไม่เกิดแล้วนะ มันก็ถือว่าดีนะครับจะได้ไม่เปลืองท็อตแต่ว่าทำไงได้อะผู้เล่นเก่าอย่างเราอะเนาะ มันก็ยังแบบมีความหลอนภาพจำอยู่อะมันแบบว่ามันยังหลอนอยู่อะ โอเคครับก็ดูซิมีอะไรได้บ้างโอ้มีเหล็ก41ก้อนนะครับได้ถ่านมาเป็นชุดเลย lapis 32ก้อนแล้วก็ได้ redstone มานะครับก็ถามว่ามันยังโอเคไหม มันยังได้ไม่สุดนะครับยังขุดได้พวกทองอะไรพวกนี้อีกแล้วก็ emerald emerald นี่เรายังไม่เจอเลยนะ นี่ โอ้ยมีเหล็กฝนตกด้วยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอขุดเหล็กสักหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับขึ้นไปแล้วกันน่าจะโอเคนะครับอุ้ย ทำไมปลามาตกลงมาตายเยอะจังเลยวะ แต่ก็ยังคิดถึงน้องหมามันตายอ่ะ ผมไม่น่าพามันมาเลยผมนี่อุ๊ ถือว่ามาเก็บปลากินด้วยแล้วกันเศร้าอ่ะ หมาตายโถเศร้าจริงๆ EP นี้มันหลากหลายอารมณ์นิดนึงนะมีทั้งแบบความน่าเบื่อแบบที่แบบต้องมาคุยแบบไม่ใช่คุยสิเคยมาขุด พูดคุยเป็นขุดเฉยเลยนะมาขุดหินแบบว่าคอยหาทรัพยากรแล้วก็ ความเศร้า ของน้องหมาที่ตายหาแล้วก็ความน่ากลัวของไอ้พวก monster ที่มันแบบมันมาไล่จู่โจมผมอะมันเล่นผมอะมันเล่นตลอดเลยอะโอ้น่ากลัวแท้เว้ยเหล็กนี่ผมแบบว่า คือแบบผมได้เหล็กเยอะมากๆเลยวันเนี้ย มาอึดอุ้ย ส่วน E A Series Evoland ก็จะยัง cast อยู่ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวหาเวลาว่างมาทำคือช่วงเนี้ยผมอาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปบ่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าแน่นอนครับว่างานพวกงานของที่โรงเรียนเนี่ยครับมันมีค่อนข้างจะเยอะนะครับเนื่องด้วยที่ว่ามันใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะครับก็คือประมาณอีกสัก 6-7 สัปดาห์นี่แหละมั้งจำไม่ผิดนะครับก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> สอบก็สอบนะครับไม่เป็นไร เราก็แบบ ทำใจนะครับเราเป็นนักเรียนนะครับผมม.ปลายแล้วนะ <laughs> มันก็เลยต้องแบบว่ามีอะไรอย่างนี้บ้างมันก็แบบ พอเป็นนักเรียนม.ปลายความรับผิดชอบมันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับตามจำนวนชั้นที่เราเรียนนะครับ โอ้ยมีปลาด้วยอุ้ยปลานี่สวยอ่ะ อุ้ย ขอเก็บไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหมอ่ะ ฮะขอหน่อยได้ไหม เดี๋ยวโอ้ <sighs> โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปทางนี้กันเลยแล้วกันนะครับไป let's go นี่เราจะมาทางนี้เลยนี่ปักท็อชหน่อย โอ้โห ก็ถือว่าเป็นทางที่แบบว่าเป็นเหมืองที่แบบว่าท่ายากนะเหมืองท่ายาก ไปเฮ้ยอยากได้ปลาสักตัวขอนะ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 ขอได้ไหมขอได้ขอได้อ๋อเดี๋ยวนะจะเก็บปลายังไงเนี่ยผมเนี่ยอุ้ยปลานี่สวยอะ ปลาอะไรวะเนี่ยฮะปลานิลเหรอ ปลานิลทำไมสีเป็นอย่างงี้วะ เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ช่างมาแล้วกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยกว่าจะขึ้นบนน้ำได้ขึ้นไปสักทีสิ มันสูงมาก มันแบบว่ามันด้วยความที่มันเป็นเหมืองที่แบบสูงมากนะครับมันก็เลยแบบทำให้แบบว่าเราต้องไต่น้ำขึ้นมาซึ่งก็เหนื่อยเอาการเหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปก็เดี๋ยวเราตัดไปถึงตอนที่ถึงบ้านเลยแล้วกันมันก็คงไม่มีอะไรละช่วงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยตัดไปถึงตอนที่น่าสนใจแล้วละกันนะครับอู้โอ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 ้เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้าโอ้ยมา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  โอ้มาไอ้ขลำไอ้ขลำ เพื่อนเจ้าอะ ตายหาไปแล้ว <laughs> เพื่อนเจ้าตายหาไปแล้วนะเพื่อนนะ ถือว่ากลับมาบ้านด้วยความแบบว่าเศร้าโศกนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นการกลับบ้านที่แบบว่า เศร้าเป็นการถือว่าเป็นตอนหนึ่งที่เศร้าอีกตอนหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> คือถ้าสำหรับท่านผู้ชมมันอาจจะฮาก็ได้นะแต่สำหรับผมมันแบบ <laughs> คือมันก็อยู่มามันก็ประมาณสัก 3-4 ตอนนะมันก็แบบ ผมก็ยังไม่ได้ทันได้ตั้งชื่อมาด้วยผมกะจะตั้งชื่อให้มันสักหน่อยนะหรือผมตั้งชื่อให้มันแต่ผมลืมไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่า คือ <laughs> นั่นแหละนะครับมันก็ได้จากตรงนี้ไปนะครับด้วยการตกลาวาตายนะครับมันคงจมลงวาลาวามันคงวาร์ปตามผมมาแล้วตกลาวาตายอ่ะ เศร้าจริงๆเว้ย แต่ว่าไปผมก็ไม่ได้ดูพวกฟาร์มแกะเลยพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างแล้ววะเนี่ยเก็บมันก็ยังอยู่แบบมีความสุขดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> ส่วนเราก็ทุกข์ ส่วนความทุกข์นั้นฉันรับเอาไว้เองครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับในเกม Minecraft นี้นะครับก็นอกจากไปสำรวจถ้ำนะครับก็ถือเป็นการสำรวจถ้ำคร่าวๆไว้ก่อนละกันเหมือนแบบว่ามาตีแบบว่ามาดูช่องมาดูลู่ทางก่อนว่าเราจะไปทางไหนดีอะไรอย่างงี้นะครับนะเป็นการปักท็อตนำทางเพื่อไม่ให้ monster เนี่ยมันเกิดนะครับก็เดี๋ยวใน part ถัดๆไปก็เดี๋ยวเราจะมาแบบว่า เริ่มลงลึกนะครับในการแบบว่าหาเหมืองหรือแบบว่า สำรวจที่แบบว่าแน่นกว่านี้นะครับก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่ใน part หน้าละกันนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่นะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับในช่วงนี้ก็ขอผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ <laughs> ก็โอเคครับก็เจอกันใหม่ใน part หน้าละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ